สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็น วิดีโอ แนะนำขั้นตอนการส่งคำขอ Online ตัวที่สองนะครับก็คือการแจ้งเปลี่ยนค่าหุ้นรายเดือนนะครับ อันดับแรกนะครับถ้า ท่านสมาชิกยังไม่อัปเดตแอปนะครับให้อัปเดตให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปในแอปแล้วนะครับไปที่แท็บอื่นๆนะครับ ท่านจะเห็นว่าใน แบบคำขอ Online ตัวที่สองนะครับจะมีคำว่าเปลี่ยนค่าหุ้นรายเดือนนะครับท่านก็เอานิ้วแตะเลยครับ ปึ๊บขึ้นมาจะมีตัวเลือกอยู่สามตัวเลือกนะครับแล้วก็แถวบนสุดก็จะบอกว่าปัจจุบันนี้ท่านส่งค่าหุ้นเดือนละกี่บาทนะครับ โดยท่านสามารถเลือกเป็นงดส่ง ขอเพิ่มค่าหุ้นขอลดค่าหุ้นนะครับ เราจะมาดูตัวอย่าง ที่หนึ่งกันก่อนก็คืองดส่งนะครับถ้าจะเห็นว่าตัวเลือกมันเป็นสีแดง ถ้าเราเลือกปุ๊บเอานิ้วแตะ มันจะเป็นเลือกแล้วนะครับถ้าเราเลือกจากงดส่งมาเป็นขอเพิ่ม ตัว option มันก็สลับกัน นะครับสลับกันไปนี้เรื่อยๆ นะครับในตัวอย่างนี้ผมขอเป็นงดส่งก่อน โดยคำขอส่งเปลี่ยนแปลงค่าหุ้นเนี่ยฝ่ายธุรการก็จะตัดรอบทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนะครับแต่ท่านสมาชิกสามารถส่งได้ตลอดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกินวันที่ยี่สิบห้าก็จะคำขอก็จะข้ามไปเป็นเดือนเดือนถัดไป ครับ หลังจากนั้นครับเราก็กดส่งคำขอ ก็กดตกลงครับ สำเร็จนะครับเพียงเท่านี้คำขอของท่านก็จะถูกส่งมาที่สหกรณ์เรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเราเอานิ้วแตะที่เปลี่ยนค่าหุ้นรายเดือนอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่า คำขอเราได้เลือกเป็นงดส่งและด้านล่างนะก็จะมีส่งคำขอเมื่อเวลาเท่าไหร่ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนล่ะ นะครับท่านจะเห็นว่าปุ่มส่งคำขอเมื่อกี้มันเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับคราวนี้มันเป็นเป็นสีเทาและเราอยากเปลี่ยนจากงดส่งไปเป็นขอเพิ่มนะครับทำยังไง วิธีการก็ต้องลบคำขอออกก่อนครับลบปุ่มสีแดงนะครับกดปุ๊บ ตกลงครับ สำเร็จนะครับคำขอเราถูกลบออกไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มต้นใหม่ครับไปที่เปลี่ยนค่าหุ้นรายเดือน เมื่อกี้ผมเป็นงดส่งใช่ไหมครับคราวนี้ผมจะขอเพิ่มค่าหุ้นผมก็เลือกตัวที่สองครับ แต่มันก็บอกว่าเป็นเลือกแล้วแล้วก็ใส่จำนวนเงินครับ สองพัน บาท แล้วเลื่อนขึ้นครับกดส่งคำขอ เหมือนเดิมครับตกลง เรียบร้อยครับคำขอตัวนี้ก็จะส่งมาที่สหกรณ์อีกครั้งหนึ่งแต่เพียง มันเปลี่ยนจากงดส่งเป็นขอเพิ่มค่าหุ้น นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแต่มันจะมี เงื่อนไขอีกแบบหนึ่งก็คือในแต่ละเดือนนะครับเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายธุรการเขาก็จะพิมพ์คำขอสรุปออกมานะครับถ้าคำขอของเรามันถูก พิมพ์ไปแล้วนะครับ การที่เราจะลบคำขอ แล้วมาส่งใหม่ ท่านดูนะครับ กดลบปุ๊บเห็นไหมครับ ข้อความจากแอปก็จะแจ้งเตือนว่าฝ่ายธุรการนะพิมพ์คำขอของท่านไปแล้ว มันจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วนะครับเพราะว่าคำขอถูกพิมพ์สรุปเตรียมที่จะให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการแจ้งเปลี่ยนค่าหุ้นของท่านแล้วนะครับลบอีกก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าคำขอมันถูกพิมพ์ไปแล้วแต่ที่ท่านเห็นผมลบคำขอแล้วส่งคำขอคือเปลี่ยนแปลงตัวเลือกเนี่ย ทำได้เพราะว่าทางฝ่ายเขายังไม่พิมพ์คำขอออกมาครับซึ่งเงื่อนไขแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดอยู่แล้ว ครับ สำหรับขั้นตอนการ ส่งคำขอ Online โดย แจ้งเปลี่ยนแปลงค่าหุ้นรายเดือนก็ มีเพียงเท่านี้นะครับตัวอย่างในคลิปนี้ท่านสามารถดูในแท็บประชาสัมพันธ์ครับแล้วก็ไปที่ขั้นตอนยื่นแบบคำขอ Online แล้วก็แล้วก็เลือกดูแต่ละเว็บไซต์ที่ท่านต้องการครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ